หลวงพ่อน้อยเป็นที่เลื่องลือในเรื่องวาจาศักดิ์สิทธิ์และการแผ่เมตตาผ่านกระแสจิต ท่านสามารถเข้าใจและทำให้สัตว์ป่าเชื่องได้อย่างน่าอัศจรรย์ วานรที่มาอาศัยอยู่ในวัดมีความเชื่องราวกับเป็นศิษย์ที่เข้าใจภาษาของท่าน ไม่เพียงแต่วานรเท่านั้น แม้แต่นกกาและไก่ที่มาอาศัยในเขตวัดก็ได้รับความคุ้มครองจากท่าน จนไม่มีผู้ใดกล้ากล้ำกรายทำอันตรายสัตว์เหล่านี้ เรื่องเล่ามีอยู่ว่า มีนักเลงปืนผู้มีฝีมือฉมังมาลองยิงนกในวัดอยู่บ่อยครั้ง แต่ไม่มีผู้ใดได้นกไปแม้แต่ตัวเดียว เหตุการณ์เช่นนี้ทำให้นักเลงปืนต่างพากันขยาด และข่าวคราวเกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์ของท่านก็แพร่สะพัดออกไป จากเหตุการณ์เหล่านี้ ลูกศิษย์และผู้ศรัทธาต่างเข้าใจและยกย่องหลวงพ่อในด้านกิตติคุณยิ่งขึ้น นอกจากความศักดิ์สิทธิ์ในวิชาอาคมแล้ว ท่านยังดำรงชีวิตอย่างมักน้อย ยึดมั่นในความสันโดษ มีความพอใจในสิ่งที่มีอยู่ ปราศจากความโลภและความต้องการในความสะดวกสบายส่วนตัว